กับสวัสดี เอฟ ซี ช่องสูตรลับนำโชคนะครับผมอ่ะ อี พี ที่เจ็ด วันนี้ผมจะพามาดูบทสรุปสองตัวล่างนะครับก็ เอาชนล่างสองสูตรมาเพื่อไปประกอบในการ ตัดล่างให้มันเหลือน้อยลงนะหลังจากที่ สูตรล่างนะ ผมได้แต้มรวมสองตัวล่างสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดก็เอา หลักหน่วยที่มันชนก็คือชนสามตัวเดียวมาจับนะครับ มาจับกับแต้มรวมมันก็จะได้เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สามเป็นชุดล่างตรงทีนี้ผมจะ นำสูตรนี้ก็คือสูตร เด่นล่างสองสูตรมาชนกันนะครับจะได้ตัวเด่นตัวไหนจะเป็นเก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สามหรือเปล่าต้อง รอดูตรงนี้นะครับหรือใครจะเป็นตัวรองเนี่ย ตัวรองเนี่ยก็คือจะเป็น ชุดสองกับหนึ่งนะครับแต่ผมให้เน้นที่สามนะครับรอบนี้หลักหน่วย นะก็มาดูกันนะครับว่าผมจะเน้นตัวไหนตัวเดียวเอาไป ปังๆกันนะครับรอบนี้จะได้ซื้อลอตเตอรี่ทุ่มตัวเดียวไปเลย <laughs> เผื่อถูกสองตัวนะครับอ่ะมาดูกัน สูตรนี้ทำยังไงนะครับมาดูตรงนี้ นะชนกันเออชนกันมาหลายงวดแล้วหนึ่ง หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดงวดนะครับก็น่าจะเดินต่อเนื่องนะครับ สูตรแรกนะครับใช้ตรงนี้หลักพันบวกเจ็ดคงที่นะครับแล้วก็รันไปหกตัวนะครับเจ็ด สอง สิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดนะครับ สี่ ห้า หก เจ็ด แปดส่วนสูตรที่สองผมใช้ หมื่นบวกพันบวกด้วยหน่วยบนนะครับเก้าบวกเจ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้านะครับ สิบเก้านะตรงนี้ก็ จะได้เก้าตัวแรก สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด นะครับ เก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้ผมจะบวกทีละสามแต้มนะครับตรงนี้ จะบวกทีละสามแต้มนะ ได้ตัวแรกแล้วก็บวกเพิ่มเป็นทีละสามนะครับ หมื่นบวกพันบวกด้วยหน่วยบนนะครับเจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเก้าในวิธีการคิดง่ายๆก็คือเอาที่มันลงตัวนะครับ เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเก้า เก้า สอง ห้า แปด หนึ่งนะครับทีนี้ก็มาดูตัวชนนะครับว่า ชน กันที่ ตัวไหนนะครับ สองสูตรนะครับ สี่ชนมีไหมไม่มีห้ามีไหมมีนะครับ หกมีไหมไม่มีเจ็ดมีไหมไม่มี แปดมีไหม นะตรงนี้ผมบวกเพิ่มอีกแต้มหนึ่งนะผมบวกไปแค่ห้าตัวเองที่จริงมันต้องเป็น เอ่อ หกตัวนะครับ ขออนุญาตใส่เก้าอีกตัวหนึ่งนะครับเนาะ นะ นะห้า ชนอ่าตรงนี้หกไม่มีเจ็ดไม่มีแปดมี แล้วก็ เก้ามีไหมมีนะครับ ผมจะบวกไปหกนะเมื่อกี้บอกหกแต่บวกไปแค่ห้านะครับขออนุญาตเพิ่มเป็นเก้าตัวหนึ่ง อ่ะทีนี้มาดูนะครับห้า แปด เก้าจะต้องมา ที่สองตัวล่างนะครับล่างงวดถัดมาออกห้า หนึ่งตัวที่มาก็คือ เลขห้านะครับชนแล้วมาก็มานะครับ ไปกันต่อนะครับ หลักพันคือศูนย์บวกด้วยเจ็ด ได้เจ็ดนะครับ เจ็ด แปด เก้า ศูนย์ หนึ่งแล้วก็สองนะครับ ส่วนสูตรที่สองนะครับนี่ สามบวกศูนย์บวกเก้า เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสองนะครับ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับ ห้าตัวนะตรงนี้ผมจะบวกห้าตัวเออ บวกทีละสามก็สอง ห้า แปด หนึ่ง สี่นะทีนี้มาดูตัวชนนะครับสองสูตร ชนกันที่ตัวไหนตัวแรกเลยเจ็ดไม่มีแปดมีนะครับ เก้าไม่มีศูนย์ ไม่มี หนึ่งมีนะครับ สองมีอ่ะชนแปด หนึ่ง สองนะครับ นะงวดถัดมาสองตัวล่างออกไปที่สอง สามนะครับตัวชนผมมานะหลักสิบ นี่ ไปกันต่อนะครับ เจ็ด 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 เก้าหลักพันเจ็ดบวกเจ็ด เจ็ด สอง สิบสี่ สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ สูตรที่สอง หมื่นบวกพันบวกหน่วยนะครับ บนอย่างเดียว ศูนย์บวกเจ็ด เจ็ดบวกเก้าเป็นสิบหก หก เก้า สอง ห้า แปดนะครับ มาดูตัวชนสองสูตรนะครับชนกันที่ตัวแรกเลยนะครับสี่ไม่มีห้ามีนะครับ หกมีครับ เจ็ดไม่มี แปดมี เก้ามีโอ้ชนกันตั้งสี่ตัวนะครับชนสี่ตัวทีนี้มาดูสิงวดถัดมานะครับสองตัวล่างออกไปที่ห้า หนึ่งเออเว้นงวดเดียวเองนี่ ห้า หนึ่งนะดูดีๆนะคนละงวดนะแต่ <laughs> ชนห้า นะครับมาที่ห้า หนึ่งนะครับ อ่าเดี๋ยว อ่ะทีนี้มาดูงวดถัดมานะครับ ห้า ห้า แปด เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ แปดบวกเจ็ดเนี่ยหลักพันนะครับคือแปด แปด เจ็ด สิบห้า ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แล้วก็ศูนย์นะครับ อ่าทีนี้มาดูสิ ตัวนี้ได้อะไรห้าบวกแปดบวกศูนย์ได้สิบสามเนาะแปด สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้านะครับ สองสูตรชนกันที่ ตัวไหน ห้ามีไหมมี หกมี เจ็ดไม่มีแปดไม่มีเก้ามีห้า หก เก้า ศูนย์ไม่มีนะครับชนที่ห้า หก เก้างวดล่าสุดนะครับ ก็สองตัวล่างออกไปที่ห้าศูนย์นะครับตัวที่มาก็คือนี้ สีงวดที่ผมทำให้ดู มาที่หลักสิบหมดเลยนะครับส่วนมากจะหลักสิบนะสูตรนี้แต่ก็แรกๆจะมาที่หน่วยนะครับ ห้าเดี๋ยวผมขอวง วงเล็บให้หน่อยห้านะครับ สอง ห้า แล้วก็ห้า มาดูงวดนี้นะครับจะชนกันที่ตัวไหน อ่า หลักพันเจ็ด เจ็ดสองสิบสี่ สี่ห้าหก เจ็ด แปดเก้านะครับหกตัวทีนี้ สูตรที่สอง สี่บวกเจ็ดบวกเจ็ดนะครับเจ็ดบวกสี่เป็นสิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกเจ็ดเป็น สิบแปด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบนะครับอ่ะแปด หนึ่ง สี่ เจ็ด ศูนย์มาดูนะครับ ชนกันที่ตัวไหนนะครับ สี่มีไหมมีนะครับ ห้าไม่มีหกไม่มีเจ็ดมี แปดมี เก้าไม่มีนะครับชนสี่ เจ็ด แปดเพราะฉะนั้นรอบนี้นะครับจากสองสูตรนี้ล่างนะครับ อ่าเด่นล่างนะครับ จับได้ หนึ่งมีนาคมนะครับ จากสองสูตรนี้ ก็ส่วนมากเดินมาที่หลักสิบแต่ไม่รู้จะมาหน่วยหรือเปล่านะครับถ้าสูตรชนแล้วมา สูตรนี้มานะครับก็จะได้ไปที่ สี่ เจ็ด แปด นะครับ สี่ เจ็ด แปด สี่ เอ็กซ์ เจ็ด เอ็กซ์ แปด เอ็กซ์ นะครับสามตัวนี้นะ ทีนี้เราก็มาดูนะครับอย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับจะเน้นอะไรดีอย่าพึ่งนะครับอย่าพึ่งวางนะ <laughs> ผมจะพามาดูกับตรงนี้ ก็คือ หน่วยล่างสูตรนี้มันชนกันที่หนึ่ง สอง สาม ส่วนสูตรนี้ นะครับอ่ะก็คือแต้มรวม แล้วก็ผมเน้นสามเพราะว่ามันอีกสูตรหนึ่งมันชนที่สามนะครับหน่วยล่างรอบนี้หนึ่ง สอง สาม แต่สูตรนี้มันมีแค่สาม สี่ ห้า หกก็คือชนที่สามตัวเดียวนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะเน้นที่ ล่างก็คือสามรองที่สองกับหนึ่งนะครับ ถ้า นะทีนี้ผมจับจากแต้มรวมแต้มรวมก็คือสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด จับได้ตัวเด่นเก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม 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 สี่ สามเราจะไปเน้นตัวไหนก็ดูจากตรงนี้นะครับ เด่นล่างเลยนะครับเด่นล่างรอบนี้นะครับมันชนที่ สี่ เจ็ด แปด มาดูซิมีอะไรบ้างในนี้ นะครับ ขออนุญาตวางให้มันหมดหน่อยเออ นะประมาณนี้น่าจะหมดนะครับ สี่ มีสี่อะไร สี่ สาม ตัวเดียวนะครับ นอกนั้นไม่มีอ่ะถ้าเป็นตัวรองมาได้ก็คือสี่ สอง สี่ หนึ่ง นี่จับจากแต้มรวมนะครับสี่ สอง สี่ หนึ่งนะครับ ถ้าเจ็ดจับตัวรองด้วยเจ็ดมีเจ็ดอะไรไม่มีแปดมีแปดอะไรไม่มีนะครับตรงนี้ก็ไม่มีเจ็ดไม่น่าจะมาถ้าแต้มรวมผมไม่หลุดนะครับ นี่ถ้าตัวรองก็จะเป็นสี่ สอง สี่ หนึ่งได้นะครับเจ็ดกับแปด ไม่มีเลยหรือใครจะเอาไปเป็นเจ็ด สาม แปด สามถ้าชอบ <laughs> เอาสูตรนี้ไปประกบกับหนึ่ง สอง สาม เจ็ด หนึ่ง เจ็ด สอง เจ็ด สาม แปด หนึ่ง แปด สอง แปด สาม เก้า หนึ่ง เก้า สอง เก้า สามเอ้ยไม่ใช่ สี่ หนึ่ง สี่ สอง สี่ สาม นะครับอันนี้คือ บทสรุปชุดเด่นตรงล่างนะครับก็จะได้ ตัวรองตรงนี้ก็คือ สี่ หนึ่ง สี่ สอง จากสูตร สี่ เจ็ด แปด นะครับเจ็ด แปด ผมไม่มีผมก็จะมีแค่เลขสี่นะ เพราะฉะนั้นงวดนี้ผมจะให้เน้นไปที่ สี่ นะครับ ชนสี่ตัวเดียวนะครับสี่อะไร สี่ สาม ตัวเดียวนะครับสำหรับใครที่ จะไปเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ นะรอบนี้ วัด สี่ สาม เม็ดเดียวนะครับสำหรับใครที่จะเลือก นะครับฟันสี่เออชนนะมันชนที่ สี่ สาม เม็ดเดียว ฟันล่างนะครับ โชะเลยนะครับก็ฟันล่างไว้ที่ สี่นะครับนะผมก็ให้สี่ สามเม็ดเดียวพี่น้องนะครับสี่ สามเม็ดเดียวนะครับ ชุดเด่นตรงล่างจากหกชุดเด่นผมให้ สี่ สามถ้าใครไม่ชอบเอาสี่ สอง สี่ หนึ่งได้ไหมก็ได้นะครับสี่ สอง สี่ หนึ่งซึ่ง ถ้าสามไม่มาก็คือสี่ สอง สี่ หนึ่งจะไปกันไว้ก็ได้นะครับหรือใครจะชอบสามหมดเลยก็เอาสามตัวนี้เก้า สาม ศูนย์ สาม หนึ่ง สาม สอง สาม สาม สามซึ่งมันไม่ชนกับสูตรนี้นะครับสูตรนี้มันได้สี่ เจ็ด แปดนะครับสองสูตรชน สี่ เจ็ด แปดก็มีชนแค่เลขตัวเดียวนะครับก็คือเลขสี่นะ เพราะฉะนั้นรอบนี้ฟันล่างให้ที่ นะครับ ตรงล่างนะครับ ชุดเด่นตรงล่างนะ เน้นนะครับ นี่เม็ดเดียวนะครับสี่ สาม นะ ก็ใครจะเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับก็จัดสี่ สามนะตัวเดียวให้ จะกลับตัวก็แล้วแต่ถ้าไม่กลับก็แล้วแต่ <laughs> เออถ้าคิดว่าแต้มรวมผมมาแล้วก็หน่วยผมมาตัวชนผมมาอะไรประมาณนี้ก็คืออัดสี่ สามไปเม็ดเดียวนะครับสำหรับ สองตัวล่างงวดประจำวันที่หนึ่งมีนานะครับก็คือบทสรุปล่างหมดแล้วนะครับไม่น่าจะมีสูตรมาเพิ่มก็จะมีสูตรแค่ เด่นวันเสาร์นะครับมาประกอบในการพิจารณาแค่นั้นเองนะครับว่าจะมีชุดแบบนี้อะไรประมาณหรือดูลาวพัฒนาประกอบอีกนิดนึงนะครับก็อาจจะมี นะครับแต่ถ้าใครจะไปเลือกซื้อลอตเตอรี่ล่างนะครับตอนนี้ผมให้เด่นที่สี่ สามเม็ดเดียวนะครับเลขพี่น้องนะครับ ก็ เอาได้นะครับหรือถ้าใครจะเอาตัวรองก็คือสี่ สอง สี่ หนึ่งนะครับก็ลองลองดูนะครับว่าสี่ สอง สี่ หนึ่งจะมา ได้หรือเปล่าแต่ถ้าสามผมมานี่ก็จะเหลือแค่หนึ่ง สาม ศูนย์ สาม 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 เก้า สาม สอง สามนี่แหละ นะแต่ถ้าดูจากตรงนี้มันไม่มี พวกนี้เลยมีแค่สี่ <laughs> เออนะก็ชนสี่นะครับ สี่ สามนะครับซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีสาม สี่ สามเม็ดเดียวเลยนะครับสำหรับล่างงวดนี้หนึ่งมีนาคม เออ สอง ห้า หก แปดนะครับผมเดือนสามก็มาสามนั่นแหละ ง่ายๆนะครับ <laughs> อ่ะโอเค โชคดีทุกคนนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมคลิปต่อไปจะเป็นชุดอะไรเอ่อหลักร้อยหรือยังไงก็รอนะครับนะรอชมคลิปถัดไปเลยนะครับ สวัสดีครับ